สนับสนุนโดย Vespa Forever Club by เตชะอัมพร บริษัท เวสเปียริโอ ประเทศไทย จำกัด ไทยเจริญอะไหล่ยนต์จำกัด ผู้แทนจำหน่าย Star อีกหนึ่งทางเลือกใหม่ของสกูตเตอร์จาก แอล เอ็ม แอล ตลาดนัดรถไฟรัชดาและศรีนครินทร์ มีคุยกันเรื่องอ่าเกี่ยวกับรถเครื่องเริ่มติดแล้ว
แต่งรถ
ว่าแต่งรถทำอะไรกันมันไปบ้างที่ผมเห็นด้วยตานะจ๊ะหนุ่มที่มันดูแล้วไม่ค่อยเหมือนใครก็คือเขามีคิ้วสีดำอย่างเงี้ย เอออยากรู้ว่าอันนี้อันนี้ทำยังไง
อ๋อ
อันนี้ก็เป็น
พ่นพ่นเอาหรือว่าเฮ้ยเดี๋ยวนะ
หรือมีขาย
เออ น่าจะสติ๊กเกอร์ป่ะหรือว่า wrap ใช่ไหมอ๋อ
ครับผมใช่
แล้วก็มีจุดแบบเนี้ยนะหนุ่ม
detail
อ่า detail ซึ่งสมัยก่อนเขาอย่างนี้ใช้งานสติ๊กเกอร์ใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าเป็นงานของผมตอนไปเรียนที่ศูนย์สี่เนี่ยเขาใช้ clear coat
ผสม
อ่าเหมือนแลกเกอร์ แล้วก็ผสมหยอดสีดำสีอะไรก็ได้ตามที่เราต้องการลงไปแล้วก็พ่นเคลือบเลยก็จะได้รูปแบบเป็นสีไม่ค่อยเหมือนใคร
ของผม ของผมใช้สีแก้ว
อ่า
ถอดมาหงายปุ๊บฟืดเลย
พ่นในอะครับ
พ่นในเลยครับโหดโหดสุดๆเลยครับ
อ๋อพ่นใน อันนั้นโหดสุดๆของของผมผมพ่นข้างนอก
ครับ
พ่นเคลียร์ข้างนอกเลยนะฮะอ่ะทีนี้แนวทางการแต่งไอ้ที่เมื่อกี้ที่ไปติดค้างกันไว้เรื่องไปโหลดโช้คหน้าแล้วโหลดหน้าลงมาเนี่ยเวลาขับขี่เนี่ย ยังได้ feel อารมณ์เหมือนเดิมไหมหรือว่าแข็งขึ้นไหม
ก็ อย่างของผมเนี่ย ทำที่สำนักสำนักหนึ่ง
ครับ
บิ๊กเอ
บอกบอกได้บอกได้บอกได้เออสำนัก
บอกได้บอกได้ครับ
เป็น
ไหนก็ได้
บิ๊กแดดดี้ครับผม
ครับอ่านี่ใช่ป่ะ
ก็ ใช่ครับผม
Big Daddy โอเคโอเค
ก็ ปกติผมขี่ใช่ไหมปุ๊บ ต้องกระโดดยืนนะครับ
ครับ
ติดไฟแดง มีคนซ้อน
อ่า
ต้องยืนอย่างเงี้ยครับเอาตูดพิงไว้
อ่า อ่า
แต่พออย่างเงี้ยสบายแล้ว แล้วก็ก็เลือกเลือกได้ครับว่าจะให้นิ่มเท่าไหร่ความนิ่มความหนึบ
อ่าฮะ ครับ
จะเอาเท่าไหร่
อ่า
มีมี step
อ
ใช่ครับสามา
มี step มี
ืม
รถสั่งได้
step
อืม
รถใช้งานจากลงหลุมบ่อยจะอะไรอย่างนี้
ก็
สมมุติคนที่ซื้อไปซื้อ New Vespa ไปแล้วอ่ะส่วนสูงหรือว่าพื้นฐานทางสรีระร่างกายเขาตัวเล็กอ่ะ
ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกัน
แล้วแล้วเขาอยากที่จะยันถึงแบบเนี้ย ถ้าหน้าอย่างเดียวอ่ะมันยังเตี้ยไม่พออ่ะมีวิธีทำหลังอีกไหมเซียน
มีครับผมหลังก็มี
เอาหลังลง
หลังก็มีครับ
มันจะเป็นชุดคิดสำเร็จป่ะหรือว่า
คือคือคือ
บางทีมีชุดสำเร็จด้วย แต่ผมสำหรับผมนะผม
ครับ
ไม่ค่อยแนะนำข้างหลังนะครับมันจะตีครับตีติดท่อครับ
ครับ อืม
มันมันลักษณะที่ผมดูนะคร่าวๆนะหมอพวกทำโช้คเนี่ย
ครับ
ทำเหมือนรถยนต์นะทำเป็นสตั๊ดปรับเกลียวอะ
อ่าโอเค
นึกออกมะ
สตัดครับ
อืมใช่ทำเป็นสตั๊ดปรับเกลียวมันก็เลยแบบ
จะง่ายกว่า
ใช่
อืมโอเคอ่ะคุยเรื่องราวเรื่องรถนู่นนี่นั่นไปแล้วทำไม ทำไมทำไมเราต้องมาวันนี้เพราะอะไรที่เมื่อกี้คุยกันหวานล้อมกันมาทั่วหมดแล้วจะมาดูแฟชั่นเขาใช่ไหมจันหนุ่ม
ผมจะมาดูแนวการแต่งตัว
อ่า
เออแบบว่าเฮ้ย
อิทธิพล
ได้อิทธิพลมาจากไหนแล้วดันเสือกมาอยู่ในแก๊งสกูตเตอร์เหมือนกันอีก
ทำ อืม อืมว่ามันจะมีเหตุผลอะไรรองรับกับต้องบอกวันนี้วันนี้มาก็อยู่ที่ร้านเขานี่แหละ
เออเออชีวิตชีวิต ใช่
นะครับแวะมา
ครับ
ก็เห็นเอ้ยสไตล์มีนู่นนี่นั่น อยากที่นี่อยากถามเซียนเลยแฟชั่นของการขี่สกูตเตอร์เอาที่ในความความในใจของเซียนเลยในความรู้สึกเลยว่า
ในความรู้สึกเลยในความรู้สึกเนี่ยเออ
ตั้งแต่ต้นตั้งแต่เห็นมาเนี่ยจนถึงทุกวันเนี่ยมันมีการวิวัฒนาการยังไงมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง
สำหรับตัวผม
ครับ
สำหรับตัวผมนะผมก็ชอบพวกแนวนี้อยู่แล้ว
ครับ
ชอบแนวนี้อยู่แล้ว แล้วก็มันจะมีหลายๆกลุ่มอย่างเงี้ยที่แบบหลายๆคน
ครับ
จะมีแนวแนวเป็นของตัวเอง
ครับ
วินเทจบ้าง
อ่าวินเทจนี่ชัดเจนพี่มี
อ่าหมวกแก๊ป
อืมอืม
เยอะอ่า
อันนี้วัยรุ่นเอวสูง
อืมอืม อ่าฮะ
ก็จะมีมอสมี
ไอเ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 อวสูงนี่กางเกงเอวสูงใช่ไหม
เฮ้ย
ครับใช่
เหมือนยุคเก่า
เฮ้ยมีมีเหรอวะเอวสูง
มีมีมี
อ่ะยังมีเหรอ
ขี่เวสป้ามีเหรอวะ
พับในเสื้อพับแขนหน่อยเสื้อเชิ้ต
อ๋อทับในโอเคโอเคอ่า
แบบแบบ
แล้วก็ใส่หมวกพวกหมวกแก๊ปวินเทจพวกยู
อ่าแกวินเทจอ่าฮะ
เอส อย่างเงี้ยครับ
แบบว่าใส่เอี้ยมมาเลยเหลืองอ๋อยทั้งตัวเลยชมพูแล้วก็มีเหรอไอ้พวกนี้ขี่เวสป้ามีเหรอวะ
เออ อืม
เออมีครับผมบางทีเรามองไม่เห็นเขาด้วย
มี มองไม่เห็นเขาด้วย
อืม
ครับ
อ่ะแบบนี้แบบนึงละมันเป็นเป็นวินเทจสไตล์ใช่ไหมแล้วก็จะมีหลักๆที่ที่ตามความหมายของเซียนมันจะมีอะไรบ้าง
มันไม่ ใช่ครับบางทีมัน ของผมของผมเนี่ยก็จะเป็นพวกแนว street นะครับผมเป็นพวกแนวอย่าง
ส
อืม
เงี้ยครับผม
streetwear
จริงๆไอ้ไอ้การที่เราพูดกันเรามักจะได้ยินคำพูดผมเป็น street ผมทั้งงานศิลปะทั้งนู่นนี่นั่น
ผมเป็น street
ไอ้คำว่า street เนี่ยมันครอบคลุมอยู่ทุกวงการเลยหรือเปล่า
ใช่ครับผม
เราเอาไปไป mix and match เข้ากับงานศิลปะหรือว่าการขับขี่รถของเราได้ทุกอย่างเลยไหม
ใช่ครับ ก็ผมว่ามันแล้วแต่คนนะครับบางคนอย่างเช่นผมแบบประมาณว่าผมชอบแต่งตัวอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
เออแต่ผมก็ยังขี่รถอย่างนี้อยู่
แต่ผมชอบรถแบบนี้
อืม อืม
อ่าผมชอบรถแบบนี้
อืม
อืม
ไม่จำเป็นว่าต้องไปเฮ้ย
ต้องไป fix ตามเขาใช่ไหม
อืมใช่ครับผม
อืม
ผมก็ยังเป็นยังเป็นผมอยู่เป็นแนวนี้อยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ขี่รถพวกนี้
ครับ
อืม
อืมโอ้ก็เป็นเป็นจุดกำเนิดนะแล้วใครเป็นคนบัญญัติไอ้คำว่า
ประมาณนั้น
street เนี่ยโดยเนื้อแท้แล้วมันคืออะไรครับเซียนครับ
มันก็มาจากเป็นวัยรุ่นพวกประมาณว่า
ที่ชอบจับกลุ่มอยู่ข้างถนนป่ะ
อเมริกาพวกอะไรเงี้ย ใช่ครับผมแล้วก็พวกเต้นฮิปฮอปบี-boy
เออพวกที่แบบ พวกฮิปฮอป b-boy
อ่า
อ่าประมาณนั้นเต้นเถื่อนเต้นสเก็ตเล่นสเก็
พวก สเก็ต
อ่าอ่าอ่า
ตตามถนน พวกนี้ก็จะมีลักษณะการแต่งตัวของเขาอะครับแล้วก็บาง
เพราะงั้นผมว่ามันมันคงเป็น subset ในการเหมารวมพวก extreme พวกเด็ก
ใช่
มันมัน
บอร์ดใช่ป่ะครับพวกเด็ก
มันอย่างนี้
ครับ
บอร์ดพวกเอ่อที่
extreme นั้นมาอยู่ไปอยู่ในสนามแล้ว
อ่าอ่าอ่ามันก็จะมีอะไรมัน
แต่พอ street ก็คือ
ผมว่าบางอย่างมันก็ mix กันได้นะเขาก็ยังใส่รองเท้าแวนเหมือนกันใช่ป่ะ
ใช่ครับ อ่าใช่ครับ
เขาก็ยังใส่เอ่อเสื้อผ้า
อืม อารมณ์แบบ
อารมณ์ของเขาอ่ะ
แบบเนี้ย
ใช่ครับ
อ่า
เออ
อืม
แต่แต่ผมแต่ผมใส่เสื้อสปอนเซอร์อย่างเดียวนะเสื้อฟรี
อ่า อันนั้นอันนั้นสปอนเซอร์บังคับไม่เป็นไรครับอ่าฮะ
<laughs> อันนั้นเสื้อฟรีผมใส่เสื้อฟรีอย่างเดียวครับ
อ๋อนี่คือจุดกำเนิดแล้วแล้วเซียนทำไงถึงมีต้นกำเนิดแบบนั้นแล้วทำไมถึงต้องมาเปิดร้านหรือว่าอะไรอย่างนี้ด้วยมันเป็นความชอบแบบไหนอะไรยังไง
เรื่องร้านเรื่องร้านต่อไปเรื่องร้าน
ก็ เปิดร้านก็ผม ผมมาชอบเสื้อพวกเสื้อผ้าแนวนี้อยู่แล้ว
ครับ
ทีแต่ก่อนเมื่อสมัยก่อนอย่างเงี้ยผมจะซื้อของเขาอย่างเดียว
ครับ อืม
ซื้อของเขาซื้อของเขาแต่ก่อนเสื้อมันก็จะมีพวกเสื้อแบรนด์นอก
ครับ
พวกประมาณว่าพวกเสื้อโอเบของนอกอย่างเงี้ยครับ
อ่า อืม
อ่ะประมาณว่า
อ่าประมาณว่า
นอกจากเป็นแนว street แล้วยังเล่นยังเล่นเสื้อเสื้อผ้าแนวนี้
ครับ
เออสมัยก่อนเขาไม่เล่นเสื้อทัวร์เหรอ
เออ
ที่แบบ
ก็มีครับเสื้อวงเสื้อทัวร์ก็มี
ไม่ใช่หมอโอ้โหบอกเสื้อทัวร์อายุเท่าไหร่เนี่ย
ผมยุคผมยุคผมยุคสี่สิบเหมือนกันครับ
โอ้โหบอกเสื้อทัวร์
เสื้อทัวร์ใช่ป่ะต้องไปซื้อตามสะพานพุทธนู่นนี่นั่นแบบ
ได้ครับ
เสื้อทัวร์โอ้โห
เออบางทีแบบใช่ป่ะเดี๋ยวพักกันแป๊บนึงไหมนะหนุ่มเดี๋ยวผมมาต่อกันเบรกสามเนี่ยผมว่ายังคงจะมีรายละเอียด
เสื้อวงเสื้ออะไรเงี้ย
detail อะไรลึกๆอืมว่าเขามีแนวแบบไหนแล้วก็
นะเดี๋ยวลองให้ยืนดู เดี๋ยวมีคำถามอีกเรื่องหนึ่งกำลังมาครับ
แล้ว ผมสิ่งที่ผมอยากรู้ในช่วงหน้าคือผมอยากรู้ว่า แล้ววันนี้ถ้ามีเด็กๆที่เขาเล่นสกูตเตอร์ เล่นอะไรแล้วอยากให้เขาเป็นแบบไหนแล้วมีแนวทางอะไรให้เขาบ้างว่า ถ้าเขาจะจัดการกับตัวเขาให้เขาเป็นสไตล์ของเขาชัดเจนแบบเนี้ยเขาต้องทำยังไง
ชีวิตเขา อ่าโอเค
สนับสนุนโดย Vespa Forever Club by เตชะอัมพร บริษัท เวสเปียริโอ ประเทศไทย จำกัด ไทยเจริญอะไหล่ยนต์จำกัด ผู้แทนจำหน่าย Star อีกหนึ่งทางเลือกใหม่ของสกูตเตอร์จาก แอล เอ็ม แอล ตลาดนัดรถไฟรัชดาและศรีนครินทร์บริษัทเตชะอัมพรพาณิชย์จำกัด ตัวแทนจำหน่าย New Vespa ที่เพียบพร้อมด้วยโชว์รูมสุดชิค และศูนย์บริการเซอร์วิสมาตรฐาน นึกถึง New Vespa นึกถึงเตชะอัมพรบริษัทเวสเปียริโอประเทศไทยจำกัด ผู้นำตำนานเวสป้ากลับมาสู่ประเทศไทยอีกครั้งบริษัทไทยเจริญอะไหล่ยนต์จำกัด ตัวแทนนำเข้าและจัดจำหน่าย Star อีกหนึ่งทางเลือกใหม่ของคนรักสกูตเตอร์ที่เชิญคุณมาสัมผัสตลาดนัดรถไฟรัชดาและศรีนครินทร์ แหล่งรวมแฟชั่นคลาสสิกวินเทจร่วมสมัย พบกันได้ที่นี่